ลองขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศข้างบนนั้นดูนะครับผม เดี๋ยวจะไปเล่นบ้านผีสิงกันนะครับผม
ใช้ตังค์ประหยัดประหยัดนะ
นี่เรามาทำอะไรครับ
Ay, I like bitch who is your mess. Ay.
ทำอะไรกูถามว่ามาทำอะไร
พูดอะไรอ่ะ
Can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more.
เดี๋ยวนี้มาขึ้นชิงช้าสวรรค์แบบเขาบอกว่าสูงที่สุดละมั้งเดี๋ยว
All away.
ว่า
วันนี้แม่งหนาวอ่ะ
สูงจริงเหรอวะ
ตอนเช้าอากาศก็ดีนะ
ขึ้นไปเยี่ยวแตกเลยเฮีย
คนแถวโคตรเยอะเลย โอ้ตั๋วที่จำหน่ายตั๋วแม่งก็แบบลองขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศข้างบนนั้นดูนะครับผม เป็นไร ไหวไหมเนี่ย <laughs> เราเพื่อนมาเพื่อนชื่ออะไร
เชี่ยโป้ไอ้ขาดช้า
ไอ้บวยไม่ใช่ไง หลานเอ้ยหาตังค์กันอยู่นะผม3 คน โอ้3 คนครับได้ ticket มาแล้วครับผม รอขึ้นนะครับผมรอขึ้น
ไอ้โน้
โอเคเราขึ้นมาบนชิงช้าแล้วครับผม
ตายหมดเนี่ย
สูงชิบหายเลย เกาะเหล็กไว้เกาะมือเกาะเหล็กไว้อ่ะอุ้ยเยี่ยมก็สูงอ่ะ โอเคตอนนี้ขึ้นมาอีกรอบแล้วครับผม
ไอ้โลไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูตกซัดหน้ามึงอ่ะ
กูมาดิ
ไอ้เหี้ยลงไปอ้าวยังเหรอ
เดี๋ยวลงอันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาของกินกันต่อครับผมไม่ได้เอาตังค์อะไรมาเลยให้เสียนิวเลี้ยงครับผมเสียนิวเลี้ยง
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวจะไปเล่นบ้านผีสิงกันนะครับผม
เฮ้ยมึงไอ้เหี้ยเว้ยสัตว์อีดอก มาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้ตาเจ็ดแม่เว้ยเราก่อน โอ้ยเหี้ย ไปกันต่อครับผมไปกันต่อไปกันต่อ เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มึงกินไหม เนี่ย เจอเป็ดชามครับ
เอาหอยทอดครับผม
งงคนละมุมครับผม น้ำท่อมขวดนะครับ
เอาอะไร
โอเค ผมก็ได้ทำการสั่งเตี๋ยวเป็ดไปเดี๋ยวมาดูรูปร่างแบบ ดีเซลกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวรอเข้ามาก่อน มาแล้วฮะเตี๋ยวเป็ดครับผม
เกี่ยวเนื้อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
เออมันก็ไม่มี ยังมีสองอัน
เอาแบบไม่ปรุงครับผม เฮ้ย
สี่ครับผม
กับพะโล้
โอ้ยอย่างนี้
ชิมมาครับผม เนื้อเป็ดเนื้อเป็ด
ไม่ดีพี่หน่อย นี่น้ำส้มสายชูวะเฮ้ยกูนั่งกินมา
เนื้อแน่นอร่อย อันนี้คือยังไม่ปรุงครับผม
ไม่มีซ่อมไม่มีตะเกียบที่อะไรให้เลยนะ
โอเคก็ ทำการกินเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อิ่มเหี้ย
เสื้อ
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไปทัวร์ไปกินอะไรมาเรียบร้อยครับผมก็ขอจบ vlog เพียงเท่านี้ครับผมก็